ทำแบบนี้มีเงินใช้ไม่ขาดมือตลอดชีวิต การมีเงินใช้ไม่ขาดมือเป็นเป้าหมายของหลายคนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้จริง เพราะมันต้องอาศัยวินัยความเข้าใจเรื่องเงิน และการลงมือทำที่ถูกต้องบทความนี้จะพาคุณไปทีละขั้นตอนตั้งแต่การจัดการเงินไปจนถึงการสร้างรายได้แบบยั่งยืน 1. เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน เข้าใจว่าเงินคือ เครื่องมือ หลายคนมองว่าเงินเป็นแค่เป้าหมาย แต่จริงๆ แล้วเงินคือ เครื่องมือที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้คุณจะไม่มองหาแค่หาเงินให้ได้มากๆ แต่จะโฟกัสไปที่ใช้เงินให้ฉลาด เงินไม่ใช่โชคแต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำ คนรวยไม่ได้รวยเพราะโชคช่วยพวกเขามีวินัยและเข้าใจการบริหารเงิน ถ้าคุณอยากมีเงินใช้ตลอดชีวิตคุณต้องเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนที่สามารถจัดการเงินได้ดี จิตวิทยาการเปลี่ยน mindset จากใช้ก่อนเหลือเก็บ เป็นเก็บก่อนเหลือใช้ คนส่วนใหญ่ได้เงินมาแล้ว ใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บนี่คือกับดักทางการเงินวิธีที่ถูกต้องคือ เก็บก่อนเหลือใช้ ตั้งกฎให้ตัวเองว่าทุกครั้งที่มีรายได้ให้แบ่งส่วนหนึ่งไปเก็บทันที 2. บริหารเงินให้เป็นระบบ แบ่งบัญชีการเงิน ใช้หลักการ 6 Just Money Management แบ่งเงินออกเป็น 6 ส่วน 1. ค่าใช้จ่ายจำเป็น Necessities 55% ค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าผ่อนรถ และอื่นๆ 2. เงินออมระยะยาว Long Term Savings 10% เก็บไว้สำหรับอนาคต เช่นเงินดาวน์บ้านกองทุนฉุกเฉิน 3. เงินลงทุน Investments 10% ใช้ลงทุนให้เงินงอกเงยเช่นหุ้นกองทุนรวมคริปโต และอื่นๆ 4. เงินพัฒนาตัวเอง Education 10% ซื้อหนังสือลงคอร์สเรียนพัฒนาทักษะ 5. เงินใช้เพื่อความสุข Play 10% ท่องเที่ยวช้อปปิ้งของขวัญตัวเอง 6. เงินทำบุญหรือช่วยเหลือสังคม Give 5% ทำบุญบริจาคช่วยเหลือผู้อื่น สร้างกองทุนฉุกเฉิน คุณควรมีเงินฉุกเฉินอย่างน้อย 6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน เพื่อให้มั่นใจว่า ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นตกงานหรือป่วยคุณยังมีเงินสำรอง 3. เพิ่มรายได้ให้ตัวเอง สร้าง Active Income ให้มากขึ้น Active Income คือรายได้ที่คุณต้องลงแรง เช่นงานประจำงานฟรีแลนซ์ หรือธุรกิจส่วนตัวถ้าคุณมีรายได้แค่ช่องทางเดียว คุณกำลังเสี่ยงสูงมาก ถ้าต้องการเงินใช้ไม่ขาดมือคุณต้องเพิ่มรายได้จากหลายช่องทาง เช่น ทำอาชีพเสริม ขายของออนไลน์ รับจ้างงานพิเศษ เปลี่ยน Active Income เป็น Passive Income Passive Income คือรายได้ที่เข้ามาโดยไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา เช่น ลงทุนหุ้นปันผลซื้อตอนราคาต่ำถือไว้กินปันผล ให้เช่าทรัพย์สินบ้านคอนโด รถ ขายคอร์สออนไลน์สร้างครั้งเดียวขายได้เรื่อยๆ ทำช่อง YouTube หรือ Podcast สร้างเนื้อหาแล้ว ให้โฆษณาทำงานแทน กฎสำคัญต้องใช้ Active Income ไปสร้าง Passive Income ให้เร็วที่สุด 4. ลงทุนให้เงินทำงานแทนเรา เข้าใจเรื่องการลงทุน การลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่เป็นเรื่องของคนที่อยากมีเงินใช้ตลอดชีวิต คุณต้องศึกษาให้เข้าใจและเลือกการลงทุนที่เหมาะกับตัวเอง ตัวอย่างการลงทุนที่น่าสนใจ หุ้นปันผลถือระยะยาวรับเงินปันผล กองทุนรวมฝากให้มืออาชีพบริหาร อสังหาริมทรัพย์ ซื้อปล่อยเช่า ธุรกิจส่วนตัวลงทุนกับธุรกิจของตัวเอง ข้อควรระวัง อย่าลงทุนแบบตามกระแส แต่ต้องศึกษาก่อนเสมอ 5. ลดหนี้และหลีกเลี่ยงหนี้ไม่ดี เข้าใจความแตกต่างของหนี้ดี versus หนี้ไม่ดี หนี้ดีคือหนี้ที่สร้างรายได้เช่นกู้ซื้อบ้านให้เช่า หนี้ไม่ดีคือหนี้ที่ลดมูลค่าเช่นผ่อนโทรศัพท์ผ่อนรถ ถ้าคุณมีหนี้ให้จัดการด้วยแผน Snowball หรือ Avalanche Snowball Method เริ่มจากหนี้ก้อนเล็กสุดจ่ายให้หมดก่อนแล้วไปหนี้ก้อนใหญ่ Avalanche Method เริ่มจากหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน ถ้าคุณไม่มีหนี้คุณได้เปรียบมาก และสามารถเอาเงินไปลงทุนได้เต็มที่ 6. ใช้เงินให้คุ้มค่าและรู้จักควบคุมการใช้จ่าย ใช้เงินตามคุณค่าไม่ใช่อารมณ์ ก่อนซื้ออะไรให้ถามตัวเองว่า ของชิ้นนี้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงหรือแค่ทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราว ใช้กฎ 72 ชั่วโมงก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณอยากซื้ออะไรที่ไม่ใช่ของจำเป็นให้รอ 72 ชั่วโมงแล้ว ค่อยตัดสินใจอีกครั้ง คุณจะพบว่าของที่อยากได้ตอนแรกอาจไม่จำเป็นขนาดนั้น 7. สร้างนิสัยทางการเงินที่ดีตลอดชีวิต หมั่นศึกษาเรื่องการเงินเสมอ โลกการเงินเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคุณต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ติดตามการเงินของตัวเองทุกเดือน จดบันทึกรายรับ รายจ่ายและเช็คว่าแผนการเงินของคุณยังไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ สร้างเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายว่าอีก 5 ปีคุณอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ อยากมีรายได้จากกี่ช่องทางแล้ว ทำตามแผนให้ได้ สรุป การมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือผลลัพธ์จากการบริหารเงินที่ดี การเพิ่มรายได้ การลงทุนอย่างฉลาด หากคุณทำตามแนวทางนี้ตั้งแต่เปลี่ยน mindset บริหารเงิน เพิ่มรายได้ลงทุน ลดหนี้ใช้เงินให้คุ้มค่า คุณจะสามารถสร้างระบบการเงิน ที่ทำให้คุณมีเงินใช้ตลอดชีวิตได้จริง คนจนทำงานเพื่อหาเงินส่วนคนรวยให้เงินทำงานแทนเรานี่คือหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการเงินที่แบ่งแยกแนวคิดระหว่างคนที่ต้องดิ้นรนหาเงินตลอดชีวิตกับคนที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนแนวคิดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโชคหรือพื้นฐานชีวิตตั้งแต่เกิดแต่มันเกี่ยวกับวิธีคิดและการกระทำที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนจนหรือคนที่มีปัญหาการเงินส่วนใหญ่ ใช้เวลาทั้งชีวิตทำงาน เพื่อให้ได้เงินมาแล้วนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายเมื่อเงินหมด ก็ต้องกลับไปทำงานใหม่วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบคนกลุ่มนี้มักคิดว่า ถ้าฉันหาเงินให้ได้มากขึ้น ฉันก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ปัญหาคือพวกเขาไม่ได้คิดถึงวิธีการทำให้เงินที่หามาทำงานแทนตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าการทำงานหนักเป็นทางออกเดียว และมักจะยึดติดกับงานที่ต้องแลกเวลาของตัวเองกับเงินเมื่อพวกเขาหยุดทำงานรายได้ก็หยุดลงทันที ตรงกันข้ามคนรวยหรือคนที่มีความมั่งคั่งทางการเงินมีแนวคิดที่แตกต่างออกไปพวกเขาไม่เพียงแต่ทำงานเพื่อหาเงินเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญกับการใช้เงินอย่างชาญฉลาดพวกเขาเข้าใจว่าเงินสามารถทำงานแทนพวกเขาได้และเมื่อสามารถสร้างระบบที่ให้เงินทำงานแทนตัวเองได้พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต สิ่งที่ทำให้คนรวยแตกต่างคือพวกเขาใช้รายได้ของตนให้เกิดประโยชน์สูงสุดแทนที่จะใช้เงินทั้งหมดไปกับค่าใช้จ่าย และความฟุ่มเฟือยพวกเขานำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างแหล่งรายได้เพิ่มเติม เช่นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หุ้นกองทุนรวม หรือธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้แบบต่อเนื่องแม้พวกเขาจะหยุดทำงานรายได้ก็ยังคงเข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า ถ้าเราลองมองชีวิตของคนทั่วไป ที่ไม่ได้มีความรู้ทางการเงิน พวกเขามักจะทำงานวันละ 8 ถึง 10 ชั่วโมงเพื่อแลกกับเงินเดือน ที่ได้รับทุกเดือนแต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาอาจพบว่าตัวเองไม่มีเงินเก็บเพียงพอสำหรับอนาคต เพราะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายได้ที่เพิ่มขึ้นก็มักจะถูกใช้จ่ายไปอย่างรวดเร็วในทางกลับกันคนที่มีแนวคิดแบบคนรวย จะใช้เงินส่วนหนึ่งไปสร้างระบบที่สามารถสร้างรายได้แบบอัตโนมัติให้กับพวกเขา คนรวยเข้าใจหลักการของ Passive Income หรือรายได้แบบไม่ต้องทำงานตลอดเวลาพวกเขาอาจใช้เวลาหลายปีสร้างธุรกิจ หรือสะสมสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้เช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้เช่าหรือการลงทุนในหุ้นที่มีปันผลสิ่งเหล่านี้ช่วยให้พวกเขามีรายได้เข้ามาโดยไม่ต้องใช้แรงงานของตัวเองโดยตรง สิ่งสำคัญที่ทำให้คนรวยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้คือพวกเขาให้ความสำคัญกับกระแสเงินสด หรือ cash flow มากกว่ารายได้ เพียงอย่างเดียวพวกเขาไม่ได้สนใจแค่ตัวเลขรายรับ แต่พวกเขาสนใจว่ารายรับนั้น มาจากแหล่งที่สามารถดำรงอยู่ได้นานแค่ไหนยิ่งพวกเขาสามารถสร้างรายได้แบบอัตโนมัติได้มากเท่าไหร่พวกเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้น คนที่ทำงานเพื่อหาเงินตลอดชีวิตมักจะตกอยู่ในกับดักของ Rat Race หรือวงจรของการทำงานหาเงินเพื่อจ่ายค่าใช้จ่าย และเมื่อค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นพวกเขาก็ต้องทำงานหนักขึ้นอีกทำให้ไม่มีวันหลุดพ้นจากภาระนี้ได้ในขณะที่คนรวยมุ่งเน้นไปที่การสร้างระบบที่ทำให้เงินทำงานแทนพวกเขา แนวคิดนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงหากคุณเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเงินให้คิดว่าเงินเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องหามาแล้ว ใช้จ่ายไปคุณสามารถเริ่มจากการออมเงินเพื่อการลงทุน และค่อยๆ สร้างแหล่งรายได้แบบ Passive Income ขึ้นมาทีละน้อย อีกสิ่งหนึ่งที่คนรวยทำคือพวกเขาไม่ใช่จ่ายเงินไปกับของที่ลดมูลค่าแต่พวกเขาใช้เงินเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มตัวอย่างเช่นแทน ที่จะนำเงินไปซื้อรถหรูที่มีแต่ค่าเสื่อมราคาพวกเขานำเงินไปลงทุนในธุรกิจ หรือทรัพย์สินที่สร้างรายได้เมื่อพวกเขามีรายได้จากการลงทุนมากพอ พวกเขาก็สามารถใช้จ่ายกับของที่ต้องการได้ โดยไม่กระทบต่อความมั่งคั่งของพวกเขา ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนจากการเป็นคนที่ต้องทำงานเพื่อเงินไปเป็นคนที่ให้เงินทำงานแทนคุณ คุณต้องเริ่มต้น จากการเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินของตัวเอง สิ่งแรกที่คุณควรทำคือการเก็บเงินเพื่อการลงทุน ไม่ใช่แค่การออมเฉยๆ เพราะเงินที่อยู่นิ่งๆ ในบัญชีไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นแต่เงินที่ถูกนำไปลงทุนอย่างฉลาด จะสามารถงอกเงย และทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินได้ เมื่อคุณมีเงินลงทุนมากขึ้น คุณสามารถเริ่มสร้างกระแสเงินสดจากทรัพย์สิน ที่คุณลงทุนเช่นรายได้จากการปล่อยเช่าบ้านดอกเบี้ยจากพันธบัตร หรือปันผลจากหุ้น เมื่อถึงจุดหนึ่งรายได้จากการลงทุนของคุณอาจมากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายของคุณทั้งหมด และนั่นคือจุดที่คุณสามารถหยุดทำงานแบบเดิมๆ และให้เงินทำงานแทนคุณได้อย่างเต็มตัว ในท้ายที่สุดความแตกต่างระหว่างคนจนกับคนรวยไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่พวกเขามีตอนเริ่มต้นแต่อยู่ที่วิธีคิดเกี่ยวกับเงินคนที่ทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิตมักจะมองว่าเงินเป็นสิ่งที่ต้องหาให้ได้มากที่สุด และใช้จ่ายไปเพื่อความสุขชั่วคราว ในขณะที่คนที่ให้เงินทำงานแทนพวกเขามองว่าเงินเป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้แบบไม่รู้จบ หากคุณต้องการมีชีวิตที่ไม่ต้องทำงานหนักตลอดชีวิต คุณต้องเริ่มต้น ด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนฝึกสร้าง Passive Income และเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับเงินของคุณให้เป็นแบบเดียวกับคนรวยเมื่อคุณสามารถให้เงินทำงานแทนคุณได้คุณก็จะมีอิสระทางการเงิน และสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริง แนวคิดคนรวยที่คุณต้องรู้เพื่อเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณ ทำไมบางคนรวยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนต้องดิ้นรนตลอดชีวิต คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บางคนทำงานหนัก ทั้งชีวิตแต่กลับไม่มีเงินเก็บเลย สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนสองกลุ่มนี้ ไม่ใช่โชคหรือแม้แต่ระดับการศึกษาแต่มันคือ แนวคิดทางการเงิน คนรวยไม่ได้มีแต่เงินมากกว่าแต่พวกเขามีวิธีคิดเกี่ยวกับเงินที่ต่างออกไปพวกเขาเข้าใจว่าเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายพวกเขารู้วิธีทำให้เงินทำงานแทนพวกเขาแทนที่จะทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต พวกเขาสร้างระบบที่ทำให้รายได้ไหลเข้ามาโดยที่พวกเขาไม่ต้องใช้แรงงานแลกเงินอยู่ตลอดเวลา ในบทความนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของคนรวย และดูว่าคุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองอย่างไรเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเอง 1. คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่แค่กระดาษ ความคิดของคนทั่วไป เงินมีไว้ใช้จ่ายซื้อของที่อยากได้ เงินมีไว้เก็บออมเพื่อความปลอดภัย ความคิดของคนรวย เงินเป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาส เงินสามารถทำงานให้เราได้ หลายคนมองว่าเงินเป็นแค่สิ่งที่ใช้ซื้อของหรือเก็บไว้เพื่อความปลอดภัย แต่คนรวยเข้าใจว่าเงินสามารถทำงาน และสร้างมูลค่าเพิ่มให้พวกเขาได้ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะเก็บเงินทั้งหมดไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยต่ำคนรวยเลือกนำเงินไปลงทุนเช่นหุ้นกองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ พวกเขาใช้เงินซื้อ สินทรัพย์ เช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หุ้นปันผลที่สามารถสร้างกระแสเงินสดให้พวกเขาในระยะยาว คุณจะนำแนวคิดนี้ไปใช้ได้อย่างไร 1. เริ่มต้นเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนอย่าปล่อยให้เงินอยู่เฉยๆ เพราะเงินที่ไม่ได้ทำงานจะเสื่อมค่าลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า 2. คิดให้ไกลกว่าแค่การออมเงินแต่ต้องคิดว่าทำอย่างไรเงินจะสามารถเติบโตได้ 2. คนรวยให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดมากกว่ารายได้ ความคิดของคนทั่วไป โฟกัสที่เงินเดือนเป็นหลัก พยายามหาเงินให้ได้มากขึ้นโดยทำงานหนักขึ้น ความคิดของคนรวย โฟกัสที่กระแสเงินสดที่เข้ามาโดยอัตโนมัติ สร้างแหล่งรายได้ที่ไม่ต้องใช้เวลาแลกเงิน คนทั่วไปมักคิดว่ายิ่งหาเงินได้เยอะยิ่งรวย แต่ความจริงแล้วรายได้ที่สูงไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยถ้าคุณไม่มีกระแสเงินสดที่มั่นคง ตัวอย่างของกระแสเงินสดที่ดี เช่น ค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์ เงินปันผลจากหุ้น รายได้จากธุรกิจที่คุณไม่ได้บริหารเอง คุณจะนำแนวคิดนี้ไปใช้ได้อย่างไร 1. เริ่มต้นจากการสร้างกระแสเงินสดเล็กๆ เช่นลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผล 2. หาวิธีสร้างรายได้ที่สามารถทำเงินให้คุณได้ โดยไม่ต้องทำงานเพิ่ม 3. คนรวยให้ความสำคัญกับการลงทุนในตัวเอง ความคิดของคนทั่วไป เรียนจบแล้วหยุดเรียนรู้ ไม่กล้าลงทุนในความรู้ของตัวเอง ความคิดของคนรวย เรียนรู้ตลอดชีวิต ลงทุนในความรู้และทักษะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ คนรวยเข้าใจว่า ความรู้คือพลัง พวกเขาอ่านหนังสือฟัง podcast และเข้าร่วมสัมมนาเพื่อพัฒนาทักษะของตัวเองตลอดเวลา ตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ วอร์เรน บัฟฟิตอ่านหนังสือทุกวัน อีลอน มัสก์เรียนรู้เรื่องวิศวกรรมด้วยตัวเอง คุณจะนำแนวคิดนี้ไปใช้ได้อย่างไร 1. ตั้งเป้าเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ทุกวันเช่นการเงินการลงทุน หรือทักษะที่ช่วยเพิ่มรายได้ 2. ลงทุนในคอร์สเรียนหรือสัมมนาที่ช่วยพัฒนาตัวเอง 4. คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินพวกเขาทำให้เงินทำงานแทนพวกเขา ความคิดของคนทั่วไป ทำงานหนักเพื่อได้เงินเดือนสูง ฮ่าฮ่ามองว่าการทำงานเป็นหนทางเดียวในการหาเงิน ความคิดของคนรวย ใช้เงินสร้างระบบที่ทำเงินให้พวกเขา สร้างธุรกิจหรือแหล่งรายได้ที่ทำงานแทนพวกเขา คนรวยไม่ได้พึ่งพารายได้จากการทำงานเพียงอย่างเดียว พวกเขาสร้าง ระบบที่สามารถทำเงินให้พวกเขาได้ตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น เจฟ เบโซสสร้างอเมซอนซึ่งทำเงินให้เขาแม้ในขณะที่เขานอนหลับ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าและมีรายได้ทุกเดือน โดยไม่ต้องทำงานเอง คุณจะนำแนวคิดนี้ไปใช้ได้อย่างไร 1. เริ่มต้นจากการสร้างแหล่งรายได้ที่ไม่ต้องใช้แรงงานของคุณ โดยตรงเช่น การลงทุนหรือธุรกิจออนไลน์ 2. คิดว่าคุณสามารถทำระบบที่ช่วยให้คุณมีรายได้ โดยอัตโนมัติได้อย่างไร สรุปแนวคิดคนรวยที่คุณต้องรู้ 1. มองเงินเป็นเครื่องมือใช้มันสร้างโอกาสไม่ใช่แค่เก็บไว้ 2. โฟกัสที่กระแสเงินสดหาเงินที่เข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่ต้องทำงานตลอดเวลา 3. ลงทุนในตัวเองเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเพิ่มโอกาสทางการเงิน 4. ทำให้เงินทำงานแทนคุณสร้างระบบที่ทำเงินให้คุณไม่ใช่ทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต คำถามให้คุณลองคิด คุณมีแหล่งรายได้ที่ทำเงินให้คุณโดยอัตโนมัติหรือยัง คุณลงทุนในตัวเองมากแค่ไหนในปีนี้ วันนี้คุณกำลังทำให้เงินทำงานแทนคุณหรือยังคงทำงานเพื่อเงิน ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินแบบนี้ได้คุณก็สามารถสร้างความมั่งคั่ง และมีอิสรภาพทางการเงินได้ในอนาคต